สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Toyota Wish นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ แซด เอฟ อี เกียร์ auto นะครับ คันนี้เนี่ยมาด้วยอาการ หนึ่ง วิ่งอืดนะครับ สอง เครื่องสั่น สะดุด เบาดับ ต้องบอกว่าครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้อย่างเดียวไม่เคยดูแลเลยนะครับ ทีนี้ก็มาหาทางอุดมวันหนึ่งคือเช็คนะครับว่าอะไรไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ ไฟโชว์เพราะอะไรนะครับ เราก็ทำการแก้ไขแล้วก็ไล่ข้างนะครับสิ่งที่อุดมวันได้ทำไปสำหรับคันนี้ก็อันดับแรกมีเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก็ยังคงอยู่ สาม บาร์ปกตินะครับ แต่สิ่งที่ทำให้สะดุดก็จะเป็นคอยจุดระเบิดนะครับ ใส่มาไม่ตรงรุ่นนะครับ เป็นคอยคนละเบอร์กันนะครับ ไปเอาคอย Vios มาใส่นะครับ แล้วก็จะมีหัวเทียนจุดระเบิดค่อนข้างกุดหมดเลยนะครับผมคันนี้เนาะ แล้วก็จะมีหัวฉีดกองทะลุหมดเลยฉีดไม่เท่าเลยนะ ไม่สม่ำเสมอก็เลยสักสูบนะครับ ก็เราก็ทำการ test ล้างหัวฉีดนะครับ ตีกองใหม่ test จนฉีดสม่ำเสมอนะครับ เปลี่ยนเป็นลิ้นซิ่งของอุดมวันนะครับ ของเก่ามา ห้าสิบห้า มิลขยายใบกลางเป็น ห้าสิบแปด มิลนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนพักกองนะครับ พักกองคันนี้ก็เป็นพักกองซิ่งของอุดมวันเนาะ ช่วยในการ flow อากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการ reflash นะครับ ลูกค้าอยากได้น้ำมันเป็น อี ยี่สิบ เราก็ทำการ reflash ระบบเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ ทั้งหมดครับ มีการปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ มีการบิด วี ที ไอ เรียกอากาศมาช่วยเผาไหม้ได้มากกว่าเดิม การ reflash ไม่เหมือนคันอื่นอยู่หนึ่งอย่าง คือ Toyota Wish เนี่ยเขาติด closed loop ทั้งหมด ห้า วินะครับ คันนี้เราปรับเหลือเพียง หนึ่งจุดห้า วินะครับ กดคันเร่งเพียง หนึ่งจุดห้า วิเปิดเป็น Open Loop เลยนะครับทำให้เรียกรอบได้ไวกว่าเดิมขับสนุกกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครขับ Toyota Wish มีอาการสะดุดเบาดับไฟโชว์นะครับ ขับไม่สนุกนะครับ มาหาทางอุดมวันเราจัดให้แบบจบจบไฟไม่โชว์แรงๆนะครับสเต็ปนี้แช่ได้ขับสนุกสนุกตึงๆนะครับ ใครสนใจสเต็ปนี้ติดต่อที่อุดมวันเลสซิ่งได้เลยนะครับ โย